หน้าโอปอที่ว่าใหญ่แล้ว ดอกทานตะวันน่าจะใหญ่กว่า เราจะเข้าป่าไปเก็บทานตะวันแล้วนะคะทุกคน รู้สึกแบบอ๋ออยู่ในดงดอกไม้ ตอนนี้เองมาแวะไหว้หลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ที่สุดในโลก น่ารักจังเลยลูก <laughs> โอ้โห
อย่ากัดอย่ากัด
โอ้ยเดินในดงดอกไม้ เป็นผู้หญิงหวานๆ
หาลูกหนึ่ง สอง
ตอนนี้เองมาถึงแล้วไร่สตรอเบอรี่เข้าชมฟรีนะคะอู้ ลูกนู้นโตมาก
บิดขั้วบิดขั้ว
จะอดใจไม่ไหวแล้วเก็บเลยอู้ลูกนั้นฉ่ำมากไปเลยครับ กัดเข้าไปข้างในนี่ฉ่ำก่อนหวานอมเปรี้ยว อ๋อฟิน สวัสดีจ้ะ ตอนนี้โอปอยังอยู่ที่ม่อนชมดาวโฮมสเตย์เขายายเที่ยง <laughs> มันหนาวมากนี่ขนาดใส่เสื้อสามซ้อนนะหนาวมากเมื่อเช้านี่ตื่นมาวัดได้อุณหภูมิที่9องศา หนาวมากเขาหนีกันหมดแล้วนะเขาหนีกันหมดแล้วคนนึงเขากำลังเก็บคือจะเก็บเต็นท์นี่ต้องชิงจังหวะมาก เพราะว่าลมมันแรงมากเดี๋ยวจะให้รายละเอียดอีกทีเกี่ยวกับที่กางเต็นท์นี่ถ้าใครอยากเห็นบรรยากาศยามเย็นว่าเป็นยังไงอะไรยังไงก็ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เนาะตอนเนี้ยโอปอขอเก็บเต็นท์ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวลมจะเอาไปรับประทาน <laughs> ถ้าลอยไปนู่นลงไปนู่นเลยนะ ถึงลงไปลำตะคองเลยนะลอยไปนู่นเลยลงไปถนนมิตรภาพ <laughs> ไปเก็บเต็นท์ก่อนเดี๋ยวจะได้เดินทางไปเที่ยวกันนะจ๊ะ ขวามือ ลำตะคอง ตอนนี้เองมาอยู่ที่ทุ่งทานตะวันไร่มณีศรเขาใหญ่เนาะเดี๋ยวจะพาเขาไปดูข้างในเนี่ยเขาจะปลูก ต้นทานตะวัน100 กว่าไร่เลยใครจะมาต้องรีบมานะจ๊ะเพราะว่าเขาเมื่อกี้โอปอถามเขาว่าจะอยู่ได้อีกแค่ประมาณ2 อาทิตย์ก็จะหมดไปค่าเข้าคนละ40 บาท โอ้ น่ารักมากเลยอ่ะ เป็นทานตะวันทั้งหมดเลยดูดิ ใครอยากได้ prop ก็มาซื้อได้นะมีมงกุฎมีอะไร น่ารักดี โอ้มีของกินขายด้วย ค่ะ มันมีแบบแกะแล้วด้วย เม็ดทานตะวันตอนที่เองมานี่เป็นเวลาประมาณ11 โมง โอ้โห สวยมากมีสองฝั่งเลยนะ ฝั่งนี้กับฝั่งนี้ตอนนี้ไม่มีคนแล้วนะจ๊ะไม่ได้เข้าใกล้ใครขออนุญาตถอดแมส โอ้โห ดู แล้วทุกดอกอะหันหน้ามาทางนี้หมดเลย โอ้โห เอ็งจะตามหาดอกที่ใหญ่ที่สุด สวยมากเลยอะ โอ้โหสวยมากหันไปดูหันไปดูสุดนู่นเลย รู้สึกแบบอ๋ออยู่ในดงดอกไม้ ไป เดินไปทางนู้นอีก สวยมาก
นี่มาดูดอกนี้ใหญ่สุดเลย
ไหนอุ้ยอู้ดอกนี้โตมากจับได้ไหมค่อยจับไหม
เออดูที่จะมีใหญ่กว่านี้ไหม
อ๋อ
เทียบกันหน้าเทียบกันหน้า
น้องเอาไม่อยู่แล้ว ใหญ่มาก
เอาไปหาดูจะมีดอกไหนใหญ่
จะมีใหญ่กว่านี้อีกไหม
ใหญ่กว่านี้ไหม
หน้าโอปอที่ว่าใหญ่แล้วดอกทานตะวันน่าจะใหญ่กว่าไปเดี๋ยวเองไปดูฝั่งนู้นต่อฝั่งนู้นก็สวยสวยมากเยอะกว่าฝั่งนี้อีกแล้วก็เดี๋ยวจบจากเนี่ยเองจะไปไร่สตรอเบอรี่กันนะจ๊ะ ไป <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
มา
เพิ่งเก็บ
เก็บมาจากเขายายเที่ยงค่ะ
มาจาก ครับผม ลมแรงเกือบไม่รอด
โอ้เยอะมากสุดนู่นเลย ดอกมันหันไปทางนู่นหมดแล้วอ่ะน้องให้ความร่วมมือหน่อยกล้องอยู่ทางนู้น อัศจรรย์อีแม่คุณโอ้ยขอขึ้นไปหารูปบนนี้หน่อยดิ
พอมีร่องไปถึงนู่นเลยป่ะ เห็นไหมเห็นร่องกระยาวนู่นไหม
พี่อุ๋ยขึ้นไปบนนี้ปอจะไปข้างใน
เออไป ดูความพยายามของโอปอ
ฉันจะต้องได้รูปสวยๆตรงไหนคะ
ต้องไปวิวนั้นนะเพราะว่าดอกมันหันมาทางนี้ ทางนั้นเพราะดอกมันหันไปทางนู้น
โอเค โอ้แล้วใส่เสื้อขาวนะ พอยัง
ดูความ
พอยัง
ทางขวาไปทางขวานู่น
เร็วๆนอนจะเหี่ยวแล้ว สวยยัง
สวยแล้ว
เลยตรงนี้ต้นมันเตี้ยจังอะสวยบอก
สวย ดอกเต็มเลยอ่ะ หลายดอกเลย
ชอบจริงๆเลยชิงช่า ความไหมเนี่ย
ลองดูความไหม
เฮ้ยตรงนี้เขามีพ็อปให้ด้วยนะมีตะกร้า
เอาเดี๋ยว เอาตะกร้าไปใส่อะไรเนี่ย
ตะกร้าเก็บดอกทานตะวันไง
อ๋อ
อ่ะ ได้ยัง
อ่า
เราจะเข้าป่าไปเก็บทานตะวันแล้วนะคะทุกคน ไปเดี๋ยวต่อจากนี้เองจะไปไร่สตรอเบอรี่แล้วก็ ไปไหนต่ออีกดีอะเดี๋ยวคิดก่อนนะไปเรื่อยๆแต่แถวนี้แหละแถวเขาใหญ่นี่แหละไป บ๊ายบาย ตอนนี้เองมาแวะไหว้หลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ที่สุดในโลกเนาะโอปอเคยพามาแล้วแหละนานนานแล้วเนาะไปเดี๋ยวเองเข้าไปไหว้พระก่อนเนาะ
อือฮึ
โอเคค่ะ สองข้างทางก็ ระหว่างไปไหว้พระก็จะมีร้านอาหารร้านค้าเนาะ โหใหญ่มาก ตรงนั้นมีสวนดอกไม้ด้วยอ่ะ
เออเราไปดูใช่เราไหว้
เอ็งจะไปไหม ไหว้พระก่อนเนาะ
หลวงพ่อทวดก่อน
เราไปดูสวนดอกไม้เนาะ
ไปเรียกว่าอะไรนะ
สวนสัปปายะ สวนสัปปายะ
อ่ะชมดอกไม้กันก่อน
มีคาเฟ่ด้วยนะจ๊ะ กระต่ายจังเลย
ให้นม ให้นมกระต่ายน้อยด้วย
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม ให้นมกระต่ายให้นมน้องหมูด้วย
อุ้ยหมู หมูด้วย น่ารักจังเลย
ให้นมน้องหมูหน่อย
เอาตังมาสิคะรอแป๊บนึง
อันนี้เล็กอ่ะ
ให้ตัวเล็กนะ
น้องอ่อนให้ตัวเล็กดีกว่า
เอารถถ้าให้ก็ได้ให้ตัวเดียวดิ
เออให้หลายๆตัวคนละคำคนละคำ
คนละคำลูกคนละคำลูกใจเย็น
เออ
<laughs> อุ้ยตัวนี้กินแล้วเห็นปากเปียกตัวนี้ยังกินยังกินยัง น่ารักจังเลยลูก
ตัวใหญ่มันจะกินไงดูดิ
<laughs> แบ่งกันแบ่งกันแบ่งกันคนละนิด
เอา
โอ้โอ้ไม่ยอมปล่อยโอ้ โอ้
อย่ากัดอย่ากัด
<laughs>
ดูดิดูดิมันร้องเสียงอุดอุดอุด
หมดแล้วลูก
หมดแล้วโอ้ ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ไป
โอ้โหเยอะมากเลยมีข้างในนู้นด้วย ห้ามเข้าไปในแปลงดอกไม้โดยเด็ดขาดปรับ 2,000 นะจ๊ะ
นี่ดอกอะไรชอบสวยอยู่นะ ดูสีดิ
มีหลายสีนะ นี่สีหนึ่งสีหนึ่งสีหนึ่งหลายสีมากเลย
โอ้ดอกเดียวกันแต่ว่าหลายสี
ใช่นู่นสีเหลืองสีแดงสีม่วง
ทำไมเป็น เขา ไม่ได้ย้อมใช่ไหม
ไม่ใครจะมาย่อมต้นไม้แบบนี้ปะ
เอา โอ้
เนี่ย
เดี๋ยวมันมี
มีสีเยอะมากเลย
อยากรู้ชื่อต้นจังเลยมันมีป้ายไหม
อุ้ย สวยมากเลยอ่ะเขาน่าจะติดชื่อต้นไม้ไว้ให้เองดูดึงเนาะอุ้ยอันนี้สวย
เออ เอออันนี้สวยสวยสวยเราเห็นมุม
สวยมากเลย
ต้นอะไร
อ่ะใครรู้ก็คอมเมนต์บอกเด้งเด้อจ้าเด้อว่ามีต้นอะไรเด้ง
สวยอ่ะ
โอ้
โอ้ขาวโพลนเลย
ดูสีขาวสวยมากขาวจังเลย
เข้าไปเข้าไป เข้าไปอยู่ในกลางทุ่ง
อุ้ย สวยอ่ะ เหมือนดอกไม้ที่เขาชอบเอาไปจัดช่อดอกไม้ขายอ่ะ เยอะมากเลย บนนู่นขึ้นไปได้ไหมนู่นเห็นไหม
ไปได้หมดเลยป่ะ เฮ้ยมันเหมือนกับสีขาวเมื่อกี้เลยเขาย้อมแม่เลยปอ
โอ้โหใครเขาจะย้อมกันเป็นบ้าหรือไง
อันนั้นมันสีขาวอันนี้มันสีนี้ เนี่ยมันคือมีหลายสี
ไม่ใช่ใครเขาจะยอมเนาะ หุยฝั่งนู้นมีคอสมอสสวยมากเลย
ไป
โอ้ยสวย สวยมากเลย
ต้นนี้ดูไกลๆมันเหมือนผีเสื้อเลยนะ เนี่ยดอกอันเนี้ย เขาเรียกอะไรนะ
คอสมอสป่ะ ใช่ป่ะ
ไม่รู้ว่าสวยมากเลยมันเหมือนผีเสื้อกำลังบินอยู่อะ ความรู้สึกอะ เข้ามาได้นี่มันมีทางเดินอะ
เขามีหินหนึ่ง โอ้ขึ้นมาดูข้างบนสวยมาก กล้องอันนี้มันก็จะแบบไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่เนาะรายละเอียดจะไม่ค่อยมีแต่ว่ามันจะเห็นภาพแบบกว้างๆหันไปดูข้างหลังฝั่งโน้น สวย
อืม
เอ้ยจ้ะ โอ้ยเดินในดงดอกไม้เป็นผู้หญิงหวานๆ
จ้า
<laughs>
อู้ อันนี้สีสลับกันแบบ
โอ้ข้างนู้นก็มี
นี่อันนี้เนี่ย
เฮ้ยนี่สวยดอกอะไรเนี่ย
อันนี้หลากสีเลย ไปดูใกล้ๆดูดอกใกล้ๆกล้องมันเห็นแค่นี้
โอ้สวยมากเลย
นู่นฝั่งนู้นคอสมอสเยอะๆกว่าฝั่งนั้นอีก
ใช่ พ่อท่านนะคะ
<laughs> โอ้โหเห็นแล้ว อยากนอนกลางวันมากเลย
เนาะเราลมเย็นด้วยนะ
วันนี้เยอะ ทุ่งนี้สวย
ตรงนี้สวยนี่กำลังเต็มเลย เยอะมากเลย
ดอก ผักชีลาว
ใบเหมือนผักชีลาว
<laughs>
ผักชีฝอยอะผักชีที่กิน แกงอ่อมอะไรเงี้ย
อืม
ขอยืนแค่ตรงนี้แล้วกัน
อ่าฮะ นั่งลงสิ
<sighs>
มุดเข้าไปในต้นผักชีลาว
<laughs>
สวยมากเลย หารูปหนึ่ง สอง หนึ่งสอง
แชะ <laughs> ไปจ้ะเดินทางกันต่อ ตอนนี้เองมาถึงแล้วไร่สตรอเบอรี่แผ่นดินทองเด้งเข้าไปข้างใน ดีใจมากเขายังกันนี่เขาให้เก็บได้แล้วก็เอามาชั่งกิโลเนาะฝั่งนี้ก็จะมีเครื่องดื่มมีผลิตภัณฑ์มีอะไรที่มาจากสตรอเบอรี่อ่ะ เด้งค่อยมาดู ไปเก็บสตรอเบอรี่ก่อน ขีดละ60 บาทถ้าเอามากกว่า1 กิโลขีดละ50 บาท
อ่าฮะ
เข้าชมฟรีนะคะ ไปค่ะ
เริ่ม
ตรงไหนดีคะ ห้ามเก็บกินในสวนปรับ500
เพราะมันเด็ก
อุ้ยนอนมีดอกไม้ด้วย อ่ะเดี๋ยวเองไปเดินจากข้างในออกมาข้างนอกไหมเผื่อทางนี้ไม่มีเองจะได้ไปไล่นู่น
อ่ะฮะ
หนูฝั่งนู้น มีคนก้มๆเยอะๆแปลว่ามีน่าจะมีเยอะ อุ้ยลูกนั้นลูกนั้น
ได้อยู่บ่
ได้ไหมได้ลูกนึงลูกนี้
ได้ไหม
นี่
ไปอ่ะเก็บต่อ
อยากกินแล้วอ่ะ นี่อันนี้ยังไม่แดงมากแต่ว่า
อ่ะ
น่ากินอ่ะอู้ ลูกนู้นโตมากดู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 
ก็แดงอยู่นะ
อู้ อู้ ลูกนี้ใหญ่ ลูกนี้ใหญ่
นี่
ลูกนี้ใหญ่มากจ้ะแม่จ๋า อ้าย
เก็บออกมาบิดขั้วบิดขั้ว
โอ
ตรงนี้สว้ย
จะอดใจไม่ไหวแล้วเอ้ยขี้โคลน
ไปลูกใหญ่พอเห็นลูกนึง
อู้ มานี่มานี่มานี่ก่อนดูนู่น
ลูกเอาลูกนี้ก่อนจำไว้จำไว้จำไว้
ใหญ่มาก อุ้ยเอาลูกนี้ก่อน
ข้ามไปข้ามไป
เอ้ย ขี้โคลนว่ะไปไม่ได้ตรงที่มันมีขี้โคลนอ่ะมีแต่ลูกงามๆเห็นไหมนู่นอ่ะ
เอาเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ รองเท้าพี่ลุยได้ตรงนี้ตรงนี้โอ้
นี่ อู
เอาเลยเอาเลย
้ ว้าว ฉ่ำมันฉ่ำติดมือเลยอะ
อยากจะเอาลูกนั้นให้ได้อะ
หุย มันหอมแบบ หอมติดมือเลยอะ นู่นไงลูกนี้ใหญ่มากใหญ่ใหญ่กว่าทุกลูกที่เก็บเลย
เดี๋ยวเอา
ดู โอ้
เอาเกือบไม่ให้ลูกเลย
โอ้ ใหญ่มาก
ให้ดูในมือหน่อย โอ้โห ใหญ่จริง
โอ้ ลูกนี้ใหญ่กว่า
นี่ลูกนี้เลยลูกนี้นี่นี่
ไหนเก็บเลยเก็บเลยอู้ลูกนั้นฉ่ำมาก
นี่
ไปเลยครับ นี่
เขาคิดกันยังไงนะลืมละ
ขีดละ60 บาทนี่น่าจะได้ เกินขีดแล้ว
ขีดแล้วเกินขีดแล้ว โอ้โหลูกนี้
เหมือนลูกแฝดเล็กกับแฝดใหญ่
ลูกนี้ลูกเล็กๆก็น่ากินนะ นี่อย่างนี้ชอบเท่านี้ ต้องยื่นตะกร้ามา นี่ฉ่ำๆแบบนี้ เอา ได้เยอะยังเนี่ย
นี่ ดูดิ
โอ้
อ๋อ อยากกินแล้วอ่ะรีบเอาไปให้เขาชั่งโอปออยากกิน ไปเดี๋ยวเอ็งเปลี่ยนไปฝั่งนู้นบ้างไหม
ลองดูฝั่งนู้นดู
ไปดูฝั่งนู้นเนาะไป เฮ้ยเดี๋ยวขออีกลูกนึงอีกลูกนึง ดู
ลูกใหญ่ลูกใหญ่
นี่
ไปฝั่งนู้น
เอ็งไปฝั่งนู้นต่อเนาะเผื่อฝั่งนู้นจะมีลูกใหญ่
ไป เดี๋ยวไม่มีดอกไม้ชมให้ดอกนี้สวยอ่ะ
ดอกเวอร์บีน่าหรืออะไรเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะดูข้างหลังก็มี นู้นข้างหลังป้ายเห็นไหมเต็มเลยวิสวยอ่ะ โปว่านะฝั่งทางนู้นไม่ค่อยมีใครไป
ไป
เราจะไปทางนู้นกว้างมากขับไปนู่น ไม่ค่อยมีใครไปอ่ะน่าจะมีเยอะ จะบอกว่า <sighs> รู้สึกดีใจมากเลย ห้ามกินสตรอเบอรี่ก่อนจ่ายเงินชิมดูก่อนหน้าร้านได้ไม่อนุญาตให้ชิมในสวนไม่ให้เก็บดอกแล้วก็ลูกเขียว
อือฮึโอ้ของนี้มัน
ฝั่งนี้ไม่เห็นค่อยมีเลย นี่
นี่ ได้อยู่เอามา
เก็บเลย ดู สะออนสะออน อยากจะเก็บมืดวัน โอ้ดีนะ นี่ นี่อันนี้อะไรอ่ะ
ดักแมลงไหมถามมาดูว่ามันคืออะไร
โทษนะคะไอกระปุกในนี้คืออะไรคะ
อ๋อมันยาครับผม
อ๋อ
ดัก
ดักแมลงอ๋อ
แมลงอ๋อ
อ๋อนั่นไงจริงๆด้วย
ดักแมลงดักมา กันแมลงมากิน
เหม็นมากนะยาตัวเนี้ย
อ๋อ
อืม
มีแล้ว
ใส่นิดเดียวเองนี่มันนานแล้วนะแต่ยา
อ๋อ
มันล่อแมลงเข้าไปเลยครับว่าไงฮะ ทั้งล่อทั้งไล่
เป็นความรู้
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะโอ้นี่ลูกนึง
แดงอยู่แดงอยู่ได้ดูดิ
นี่ลูกเล็กแต่ว่าแดง ไหน
นี่
โอ้
มาหยิบมาดู
นี่
ลูกนี้
ยังไม่ค่อยสุกเท่าไหร่นะ
แต่ก็
แต่ก็
แดงๆอยู่นะไม่เขียวนะเก็บได้อยู่ เปรี้ยว
โอ้นุ่มเป็นพวงเลยแต่ว่าลูกเล็กหน่อยแต่ว่า
ๆแดงแจ๊เลยนะ
ดูฉ่ำดีนะแต่ขี้เกียจขำไป
เป็นพวงเลย
โอ้นี่ไง
อ่ะ คิดว่ากี่ขีดแล้ว
พอยังพอแล้วเนาะ
นะฮะ พอแล้วไป
ไปชั่งกันดูว่าจะกี่ขีดจะปิดตา ไม่มอง เพราะว่าเดี๋ยวจะเก็บอีก
<laughs> อยากได้
ปิดตาไว้ มันสนุกตอนเก็บไง ขออีกลูกนึงได้ไหมอ่ะ
แน่
อ่ะพอละพอละจริงๆไป โอ้ไปดูดอกไม้แป๊บนึงได้ไหม
ได้ได้นี่ถ่ายจากตรงนี้ โอ้โห
ใช่ไหมอุ้ยผึ่งเต็มเลย
สวยมากเลย มาออกมาได้แล้ว
โอ้ยมันสวยอ่ะ โอ้ไป
แบบนี้
อย่างนี้จะมีไปถึงอีกนานหลายวันไหมคะ
ถึงเดือนเมษานะคะ
โอ้ถึงเมษาใครจะมาก็มีเวลาอีกหลายหลายวันเลย
โอ้ นานอยู่นะ
ถ้าเขาไม่สั่งปิด
3-4 เดือน ถ้าสถานการณ์ปกติเนาะเอางี้ดีกว่า <laughs> ถ้าสถานการณ์ปกติก็คือ
เปิดถึงเดือนเมษาจ้ะ
เปิดถึงเมษาเลย โอ้นี่จะมีผลิตภัณฑ์
มีอะไรบ้าง
จากสตรอเบอรี่
อืม
อ่ะเดี๋ยวไปดูก่อนว่า <laughs>
ได้กี่ขีด
โอ้ดิ
นี่4.7นะคะ
ค่ะ
285 บาทค่ะ
ตอนเก็บเพลินมาก
อยู่นานไม่ได้
อยู่นานไม่ได้
<laughs> อยู่นานไม่ได้เดี๋ยวได้เยอะกว่านี้
เดี๋ยวจะเพลินกว่านี้
<laughs> มาสรุปว่าเก็บไปเท่าไหร่นะ4 ขีดกว่าๆเลยอะ
อือฮึ
เกือบครึ่งโลอะ
เดี๋ยวครึ่งโล
มันเก็บเพลินมากอะ
ลองชิมดู
หอมมาก
อือหือ
ขอสักลูกขอสักลูก
เอามา
เอาลูกใหญ่เลยแล้วกันในฐานะที่เป็นคนเก็บ
อ่าฮะ
มันจะต้องฉ่ำๆแน่นอนเลยอ่ะ
อืมเดี๋ยวดูเนื้อข้างในดิเป็นไง
หวานมากกว่าเปรี้ยวกัดเข้าไปข้างในนี่ฉ่ำก่อนฉ่ำเริ่มจากฉ่ำเข้าไปก่อนหวานอมเปรี้ยวไม่ใช่เปรี้ยวอมหวานนะหวานอมเปรี้ยว
อือฮึ
อ๋อฟิน
อร่อยมาก อ่ะ อยากดูลูกใหญ่ลูกเนี้ย
ไหนลูกไหนลูกเนี้ย
เอาที่ใหญ่ที่สุดอีก
นี่ไง
นั่นแหละลูกใหญ่ๆลูกไหนก็ได้
ใหญ่ไหม
อากาศ
โอ้
ดูเนื้อหน่อย ฉ่ำแค่ไหน
เชื่อไหม กินหมดนี่ก็ไม่พอ อาจจะมีซื้อเพิ่มหนาร้านอ่ะ โอ้ย
บรรยากาศฟิน
ฟินหอม วันนี้สนุกมากรู้สึกเป็นผู้หญิงหวานอมเปรี้ยว
ๆนะฮะ
ไปเที่ยวทุ่งดอกไม้ <laughs> ตั้งแต่เช้านะเก็บเต้นวันนี้เก็บเต้นแบบท่ามกลางลมแบบ
อ่าฮะ
แรงอ่ะจะบอกเลยว่าถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูคลิป ก่อนหน้าเนี่ยตอนที่เองพาดูพระอาทิตย์ตก
อือฮึ
ที่ม่อนชมดาวอ่ะตอนเย็นอ่ะย้อนกลับไปดูเลยอยากให้ดูอยากให้เห็น สวยมากตอนพระอาทิตย์ตกค่ากางเต็นท์ก็ที่ม่อนชมดาวอ่ะคนละ250 บาทพร้อมอาหารเช้าก็ถ้าใครจะมาช่วงนี้ก็เตรียมเสื้อผ้าเตรียมผ้าห่มมาหนาๆก็นั่นมีเต้าให้เช่น <laughs> มีเต็นท์ให้เช่า
เออ
<laughs> มีเต็นท์ให้เช่าแบบว่ากางไว้ให้เลยแล้วก็มีพร้อมเครื่องนอน600 บาทกับ800 บาท พร้อมอาหารเช้าเหมือนกันไปทำอะไรอีกแล้ววันนี้เองไปทำอะไรมาอีกนะ
ดอกทานตะวัน
ไปทุ่งโอ้อันนี้แบบเป็นอะไรที่เกินความคาดหมายของโอปอมากคือได้ยินมาว่าทุ่งทานตะวันไร่มณีศรเนี่ย
อือฮึ
เขาปลูกทานตะวันเยอะมากแต่โอปอไม่คิดว่ามันจะเยอะมากขนาดนั้นชอบมากเลยแหละสวยมากเป็นครั้งแรกเลยที่เห็นทุ่งทานตะวันที่ใหญ่ขนาดนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยแล้วก็ได้มาไหว้พระเนาะไหว้หลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ที่สุดในโลกได้ความอิ่มอกอิ่มใจไปแล้วก็นี่ค่ะที่อยากจะมานานแล้วแต่ไม่ได้มาเนาะก็คือมาเก็บสตรอเบอรี่ไร่นี่โอปอว่าโอเคเลยนะถ้าใครจะมาเก็บสตรอเบอรี่เขาใหญ่หรือว่ามาถ่ายรูปน่ารักน่ารักมาหาอะไรกินก็แนะนำไร่แผ่นดินทองนะจ๊ะ มาไม่ยากโอปอก็ไม่รู้ทางยิง map มาเนาะเปิด GPS มาโอปอขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวจะขอไปกินสตรอเบอรี่ต่อก่อนนะจ๊ะคลิปนี้สวัสดีจ้าบ๊ายบาย